สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อีกไม่กี่วันนี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงงาน Thailand Game Show Big Festival 2016 แล้วค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 9-11 ธันวาคมนี้นะคะ ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ค่ะ สยามพารากอนนั่นเอง ซึ่งถ้าพูดถึงงาน TGS นี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะคิดถึงแบบหุยคนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ต้องไปต่อแถวนานด้วย วันนี้นะคะ พี่แป้งมีวิธีที่จะเข้างานฟรีมาบอกกันค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดและสมัครแอปพลิเคชันนะคะ True Money Wallet ได้เข้างานแบบฟรีๆนะคะ แถมมีเงินให้ใช้ในแอปฟรีอีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นบัตร True Money 5,000 บาท นาฬิกา G-Shock นะคะ เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังจาก Razer และไอเทมต่างๆในเกมอีกมากมายค่ะ เรียกได้ว่ามาตัวเปล่านะคะ แต่ว่าได้ของกลับบ้านไปเยอะแยะเลยใช่ไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเข้างานฟรีๆกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้น้องๆเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะให้โหลดแอปพลิเคชัน True Money Wallet นั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ให้น้องๆโหลดตอนนี้เลยดีกว่าเนาะ เมื่อโหลดแล้วสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้รอจนถึงวันงานค่ะ พอถึงวันงานแล้วเนี่ยให้น้องๆนะคะ ไปต่อแถวในจุดของ True Money Wallet ค่ะหน้าทางเข้าได้เลย เมื่อถึงคิวของเราแล้วนะคะ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน True Money Wallet ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดไปที่ปุ่มจ่ายเงินนะคะ เพื่อเป็นการแสดงบาร์โค้ดนะคะ ให้ทีมงานได้สแกนเป็นบัตรเข้างานฟรีค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยสแกนบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เงินลงไปในแอปพลิเคชัน True Money Wallet ด้วยค่ะ และเงินจำนวนนี้นะคะก็สามารถนำไปแลกขนมได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะเอาไปลุ้นรางวัลใหญ่ๆที่บูธ True Money ก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าโหลดสมัครแอป True Money Wallet ได้เข้างานฟรี มีเงินให้ ได้ลุ้นรางวัล แถมยังดาวน์โหลดฟรีอีกด้วย ใช้ได้ทุกเครือข่ายทั้ง App Store และก็ Play Store ค่ะ ส่วนเรื่องงาน TGS นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะถามว่าพี่แป้งไปไหม พี่แป้งไปทั้ง 3 วันเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะเจอนะคะ อยากจะมาขอลายเซ็นอยากจะมาถ่ายรูปด้วยเนี่ย ก็มาได้ทั้ง 3 วันเลยค่ะ และภายในงานนะคะ เราก็จะได้ร่วมสนุกกับ caster สังกัด Online Station บนเวทีใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะในงานเนี่ยก็ยังขายของสินค้าพรีเมียมของพี่แป้งด้วยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋าหมวก wristband นะคะ หรือว่าจะเป็นเข็มกลัด และมีของอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะคอลเลกชันใหม่เนาะและพิเศษมากๆนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีงานประมูลสินค้าไอทีด้วย ใครที่อยากร่วมประมูลนะคะ ก็มาได้ตั้งแต่บ่าย 2:30ค่ะ ถึง 4 โมงครึ่งนั่นเอง รายได้ทั้งหมดจากการประมูลนะคะ เราจะบริจาคให้กับเด็กมูลนิธิโรคหัวใจค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่แป้งก็มาบอก trick ง่ายๆค่ะ ในการเข้างาน TGS เนาะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะลองโหลดมาใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันที่งาน TGS นะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป True Money Wallet ได้ที่ App Store และ Play Store ก่อนเข้างานด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะอย่าลืม